สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้นะคะที่มีการแพร่ระบาดของโควิดเพิ่มมากขึ้น ทางโครงการของเราค่ะ ก็มี 4 วิธีง่าย ๆ ในการป้องกันตัวเองมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมกันนะคะ ข้อแรกค่ะ งดทานอาหารแบบสุกๆ ดิบๆนะคะ บอกเลยว่าเป็นวิธีที่ไม่แนะนำเป็นอย่างยิ่งค่ะ แนะนำนะคะในการทานอาหารแบบปรุงสุกทุกขั้นตอนแล้วก็สะอาดถูกสุขอนามัยเป็นหลักนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายนั่นเองค่ะ และข้อ2นะคะอย่าลืมที่จะล้างมือบ่อยๆนะคะ ต่อให้เราหยิบจับอะไรก็แล้วแต่ค่ะ อย่าลืมที่จะล้างมือนะคะ หรือว่าแม้แต่ออกไปข้างนอก ต้องพกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยทุกครั้งนะคะ และข้อ 3 ค่ะ อย่าลืมที่จะสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ บอกเลยว่าเป็นการป้องกันเชื้อโรคที่จะเข้าสู่ร่างกายนั่นเองค่ะ แล้วทางที่ดีนะคะ แนะนำว่าให้สวมหน้ากากอนามัย 2 ชั้นขึ้นไปปลอดภัยที่สุดอย่างแน่นอนค่ะ และข้อ 4 นะคะ ป้องกันการเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงหรือว่าพื้นที่ที่มีคนเยอะๆนะคะ ต่อให้เราป้องกันตัวเองดีมากแค่ไหน แต่ว่าเชื้อโรคค่ะ มันยังสามารถที่จะติดตามร่างกายในส่วนอื่น ๆ ได้นะคะ การงดไปพื้นที่เสี่ยงหรือว่าพื้นที่มีคนเยอะๆ บอกเลยว่าเป็นการป้องกันตัวเองที่ปลอดภัยที่สุดอย่างแน่นอนค่ะ และด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าเราต้องช่วยกันที่ระวังตัวเองให้มากยิ่งขึ้นค่ะ อย่าลืมนะคะที่จะทานอาหารปรุงสุกแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา อย่าลืมที่จะล้างมือบ่อยๆ แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยทุกครั้งนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ อย่าลืมเว้นระยะห่างปฏิบัติตามหลัก Social Distancing นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยสำหรับวันนี้นุกขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ